<coughs> เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมและยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Terraria หนึ่งร้อยวัน โดยผมจะต้องบอกก่อนนะครับว่าในเกม Terraria เนี่ยครับหนึ่งวันในเกมเนี่ยคือ ยี่สิบสี่ นาทีของชีวิตจริงครับหรือก็คือ หนึ่ง นาทีเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงในเกม และก็หมายความว่า หนึ่งร้อย วันเนี่ยจะเท่ากับ สองพันสี่ร้อย นาทีหรือก็คือ สี่สิบ ชั่วโมงในชีวิตจริงนะครับและนี่ก็คือหลักฐานว่าผมได้เล่นไปแล้ว สี่สิบ ชั่วโมงจริงๆนั่นเอง ดูซะเวลา สี่สิบ ชั่วโมง แล้วเราก็ไปเข้าเนื้อหาหลักกันในวันนี้เลยดีกว่าครับ สำหรับวันแรกนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ ตัดต้นไม้สร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี อยู่นะครับ แล้วก็คราฟโต๊ะ workbench แล้วก็ทำชุดเกราะไม้มาใส่ครับ แต่ว่าแทนที่เราจะเข้านอนเนี่ย เราก็ไปขุดดินทำเหมืองแทนนะครับ เพราะว่าไอ้เกมนี้มันไม่ต้องนอนนั่นเองพอเข้าวันที่สองนะครับ หลังจากที่ผมไปขุดดินมาทั้งคืนเลย ก็ได้แร่ tin มานิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยเอามา craft ดาบแล้วก็ pickaxe อันใหม่ครับ เสร็จแล้วก็เลยลงไปลองดาบที่ชั้นใต้ดินอีกทีครับ แล้วก็ขุดแร่เพิ่ม เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าแร่ในเกมนี้เนี่ย มันมีหลายขั้นครับ มีทั้ง tin lead iron gold อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องขุดแร่เพื่อไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ขุดไปขุดมาเนี่ยผมก็ไปเจอกับรางรถไฟใต้ดินครับ พร้อมกับก้อนหินหนึ่งก้อนที่ออกมาต้อนรับผมนั่นเองเสร็จแล้ววันที่สามครับผม พอผมตายปุ๊บผมก็กลับมาเกิดที่จุดเกิด แล้วก็ได้เข้าใจว่า อ๋อ ตอนนี้มันสว่างแล้วครับวันที่สามแล้วขุดดินทั้งคืนเลย ก็เลยกลับไปที่รางรถไฟอีกรอบครับ เพื่อไปเก็บตังค์ที่ทำหล่นไว้ เพราะว่ากับดักเนี่ยมันเกิดแค่ครั้งเดียวนะ ถ้าเกิดว่ามันทำงานแล้วครับ มันจะไม่ทำงานอีก แน่นอนครับ สบาย ไม่มีแล้ว แต่ว่ามันมีอีกอันอยู่ข้างๆเนี่ย ก็เลยตายอีกรอบ แล้วพอผมตายเนี่ยผมก็เลยงอนครับ ไม่เก็บแม่งแล้วครับ ตังค์เนี่ยทิ้งเลย เสร็จแล้วก็วิ่งไปสำรวจไบโอมข้างๆนะครับ เผื่อจะเจอไบโอมอื่นๆ แล้วก็มาเจอกับป่า jungle ครับผม ก็เลยลงไปสำรวจในป่า jungle ครับ แล้วก็เจอกล่องเปิดออกมาได้คาถาเวทครับ เวทมนต์ไฟออกมา แต่ว่ามันมีปัญหานิดนึงก็คือเพิ่งเริ่มเล่นครับ วันที่สามเอง ก็เลยยังไม่ได้เก็บดาวมาเพิ่ม max mana เลย ก็เลยยังใช้คาถานี้ไม่ได้ครับ จากนั้นผมก็เลยกลับมาแล้วก็สร้างห้องหลักที่เราจะเอาไว้เก็บไอเทม แล้วก็โต๊ะ craft ทั้งหมดที่ผมจะใช้ต่อจากนี้ วันที่สี่ครับผมก็มา craft pickaxe อันใหม่ที่ทำมาจากทางสเตนนั่นเอง เสร็จแล้วก็ขุดแร่ยาวๆทั้งวันครับ เพราะว่าผมต้องการแร่ทางสเตนมาเพิ่มเพื่อทำไอ้นู่นไอ้นี่ แต่ผมยังไม่มีไง แล้ววันที่ห้าครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราได้ pickaxe อันใหม่มา ผมก็เลยลงไปขุดแร่ทั้งวันเต็มๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ได้สำรวจ biome ข้างๆ จนมาเจอ biome หิมะครับ และผมก็ได้เจอกับปืนต้นเกมที่โหดจัดๆเลย นั่นก็คือปืนยิงบอลหิมะครับผม แน่นอนครับว่าของโหดขนาดนี้เนี่ย แต่กระสุนมันไม่มีมันจะพอได้ยังไงครับ จัดไปขุดแร่หิมะทั้งวัน จนฟาร์มกระสุนได้ เก้าพันหกร้อย ลูก แล้ววันที่หกครับผมผมก็เดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆหลังจากที่เรามีปืนและลูกกระสุนเพียงพอแล้วเนี่ยจนมาเจอกับทางเข้า dungeon ครับผมผมก็เลยสร้างบ้านเอาไว้เลยหน้าทางเข้าครับเพื่อที่จะให้ เอ็น พี ซี เนี่ยมันมาอยู่แล้วก็ด้วยความที่ biome ของ dungeon เนี่ยมันอยู่ใน biome ทะเลทรายครับผมก็เลยสร้างไว้เผื่อที่จะได้แท่น warp เมืองทะเลทรายมาครับ พอสร้างบ้านเสร็จเพื่อรอ เอ็น พี ซี มาผมก็เดินต่อไปนิดหน่อยครับเจอทะเลที่สุดขอบ map แล้วก็ลงไปงมของนิดหน่อยกด warp กลับบ้านครับ และในคืนนั้นเองครับผมก็ตัดสินใจนำพาความเจริญมาสู่หมู่บ้านของเราครับด้วยการเอาแร่เหล็กทั้งหมดที่ผมฟาร์มมาได้หกวันเนี่ยมาสร้างรางรถไฟลอยฟ้าครับผมเพื่อจะใช้เดินทางข้ามโลกง่ายๆใช้เวลาไปอีกหนึ่งคืนหนึ่งวันก็มาถึงทะเลแสนงามได้สำเร็จครับ วันที่เจ็ดครับผมตัดสินใจมาสำรวจป่า jungle เพิ่มเติมเพราะว่าอยากได้หัวใจ life crystal มาเพิ่มเพื่อเพิ่ม max เลือดครับแต่ว่าระหว่างที่ขุดหาอยู่เนี่ยขุดไปขุดมาครับผมก็เจอรังผึ้งแต่ว่าผมยังสู้ไม่ไหวของยังฟาร์มไม่ครบก็เลยปล่อยให้บอสเนี่ยมันมีชีวิตรอดไปก่อนอีกหนึ่งวันนะนะในวันที่แปดครับผมผมเอาแร่เหล็กที่ได้จากป่า jungle มาทำความเจริญไปยังโลกฝั่งขวาครับสร้างรางรถไฟมาถึงทะเลได้เนี่ยก็มืดค่ำแล้วจากนั้นผมก็เลยลงไปสำรวจทะเลนิดหน่อยครับแต่ว่าโดนฉลามคาบไปกินเรียบร้อยตายและในเช้ามืดของวันที่เก้าครับอยู่ๆก็มีสลามตกลงมาจากท้องฟ้าครับผมก็เลยจัดการส่ง Death from Above ไปให้พวกมันใส่พวกสลามจนตัวพ่อมันโมโหมากก็เลยออกมาแก้แค้นครับสลามคิงโผล่มาผมก็เลยโชว์ step คิวนะครับตบตัวพ่อตายตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันไม่ต้องมีรอบสองนั่นเอง ก็ได้ของดีมาด้วยครับเป็นสัตว์ขี่สลามกับ hook slime มาใส่แบบเท่ๆครับ แล้วก็ด้วยอีเวนต์ของสลามเนี่ยทำให้ผมสามารถฟาร์มตังมาซื้อแท่น warp อันที่สองได้สำเร็จครับทำให้ผมสามารถ warp เมืองหนึ่งไปที่เมืองสองได้แล้วนี่สินะสิ่งที่เขาเรียกว่าความเจริญ และในวันที่สิบครับผมผมก็ลงไปขุดแร่ใต้ดินตามปกติแต่ไปเจอที่เรียกบอสลูกตาคาทูลูมาครับผมก็เลยกดเรียกบอสมาสั่งสอนในคืนนั้นเลยครับและด้วยรางรถไฟแห่งความเจริญเนี่ยก็ทำให้บอสลูกตาทำอะไรผมไม่ได้จนพ่ายแพ้ไปอย่างน่าสมเพช วันที่สิบเอ็ดครับผมพอผมเพิ่งตบบอสลูกตามาเมื่อคืนได้เนี่ยผมก็เลยฮึกเหิมมากครับก็เลยตัดสินใจกลับมาป่า jungle แล้วก็สร้างลานสู้บอสผึ้งเอาแบบ easy easy เลยครับแต่ทีนี้เนี่ยตอนที่ผมกำลังจะทำลานเว้ยผมก็กด hook เพื่อที่จะย้ายตำแหน่งตัวเองมันดันไป hook โดนตัวอ่อนที่เรียกบอสครับก็เลยทำให้บอสโผล่มาโดยที่ยังไม่ได้ทำ arena ครับผลก็คือแตกส่วนวันที่สิบสองครับหลังจากที่เมื่อวานผมแตกมาเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยยาปั๊มที่มีเนี่ยมันไม่พอมันได้แค่ขวดละห้าสิบหน่วยเองครับผมก็เลยไปทำบ่อน้ำผึ้งอยู่ข้างบ้านครับเสร็จแล้วก็ขุดทรายเนี่ยมาทำกระจกขวดแก้ว แล้วก็เอาไปใส่น้ำผึ้งได้ยาปั๊มเทพๆมา หนึ่งพัน ขวดหน่อๆซึ่งไอ้ยาปั๊มนี้นะครับมันจะเพิ่มเลือดให้ แปดสิบ แล้วก็ทำให้ regen เลือดได้ สิบห้า วินาทีต่อเนื่องหลังจากกินยาไปนั่นเองและในวันที่ สิบสาม ครับผมกลับมาสร้างลานสู้บอสผึ้งอีกรอบครับแล้วก็ขุดหาแร่เพิ่มจนไปเจอกับปืนลูกซองสุดโหดครับแล้วพอผมเก็บได้เนี่ยก็มี เอ็น พี ซี ขายปืนมาเยี่ยมบ้านทันทีเลยครับก็เลยจัดไปอย่าให้เสียครับลูกซองพร้อมกระสุนอีก เก้าพัน เม็ดโอ้โหยิงกันสนั่นหวั่นไหวเสร็จแล้วครับวันที่ สิบสี่ ครับผมก็พักการสร้าง arena สู้บอสผึ้งครับมาโยนระเบิดเพื่อขุดลิฟต์ลงไปใต้โลก ยาวๆเลยครับจนถึงวันที่ สิบห้า เลยแต่ว่าวันที่ สิบหก ครับอยู่ๆก็เกิดพระจันทร์สีเลือดขึ้นครับแต่ว่าผีเหรอครับมันจะมาสู้กับปืนลูกซองได้ผมก็เลยทำการขุดดินไปทำลานต่อสู้ไปชิวๆพร้อมกับยิงผีไปเรื่อยๆด้วย easy มากๆแล้ววันที่ สิบเจ็ด ครับก็นะเพราะว่าคืนวันที่ สิบหก เนี่ยเราเจอกับฝูงผีดิบไปใช่ไหมแต่ว่ามันยังไม่มีสถานที่ลาน fight ดีๆครับผมก็เลยใช้เวลาตอนเช้าวันที่ สิบเจ็ด จนถึงคืนวันที่ สิบเจ็ด เลยนะทำลานต่อสู้กับฝูง monster ที่จะเป็นอีเวนต์บนดินเอาไว้ครับเวลาเจออีเวนต์บุกบ้านเนี่ยผมจะได้เคลียร์ได้ง่ายๆหลังจากนั้นใช่ไหมส่วนวันที่ สิบแปด ครับหลังจากผมสร้างลานบนพื้นสำเร็จเนี่ยผมก็กลับมาสู้กับบอสผึ้งครับแน่นอนครับว่าผมเตรียมตัวมาอย่างดีครับสู้สบายแบบ easy จัดผมก็เลยซัดไปสองตัวรวดภายในเวลาพริบตาเดียววันที่ สิบเก้า ครับหลังจากที่ผมไปฟาร์มบอสผึ้งมาเมื่อวานใช่ไหมผมก็ได้สัตว์ขี่ผึ้งครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันพิเศษมากมันทำให้ผมสามารถบินได้เว้ยเฮ้ยสัตว์เลี้ยงทำให้เราบินได้ด้วยแล้วก็ craft คาถาสาย summon มาครับคาถาผึ้งนั่นเองแล้วผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสาย summoner ครับที่ใช้ลูกซองได้นิดหน่อยอ่ะเสร็จแล้วก็ไปตบ skeleton ต่อทันทีครับผมก็คือแบบ easy มากๆเลยอ่ะโอ้โหบอสตัวนี้แม่งง่ายที่สุดแล้วเท่าที่เจอมาของอย่างฟูแล้ววันที่ ยี่สิบ ครับผมก็เลยใช้เวลาทั้งวันเนี่ยไปลง dungeon ของบอส skeleton เพื่อหาของดีๆครับและแน่นอนครับว่าแม่งไม่เจอของดีหรอกครับผมก็เลยได้ของกลางๆที่ใช้ได้ทั่วไปมาแทนครับแต่ตอนนี้ผึ้งก็ยังโหดสุดเหมือนเดิมนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผมกลับไปทำลิฟต์เพื่อจะลงไปใต้โลกครับแล้วก็พอมาถึงเนี่ยใต้โลกตอนค่ำๆนะผมก็เริ่มสร้างทางเดินยาวๆเพื่อเตรียมไว้สู้บอสครับผมแล้ววันที่ ยี่สิบสอง ครับหลังจากที่ผมสร้างสะพานที่ใต้โลกเสร็จเนี่ยก่อนที่เราจะตบบอสที่โหดที่สุดในช่วงต้นเกมนะครับเราก็แวะไปตบบอสตัวรองก่อนครับผมหนอนผู้กลืนกินโลกผลก็คือด้วยพลังของผึ้งสุดโหดนะครับและก็คาถาใหม่ที่ได้มาจาก dungeon วันก่อนนะครับก็ทำให้เอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นครับแล้วพอฆ่าบอสได้เนี่ยก็มีดาวตก meteorite หล่นลงมาทันทีนะครับวันที่ ยี่สิบสาม วันถัดมาเดี๋ยวผมก็เลยพยายามไปขุดแร่ดาวตกก่อนเพราะว่าชุดมันโหดกว่าชุดที่ผมใส่อยู่ครับแต่ว่ามันโดนไฟเผาไม่หยุดเลยครับไอหินดาวตกเนี่ยผมโมโหครับก็เลยกดวีวิงกลับบ้านไปสร้างกะโหลกกันไฟมาใส่ครับแล้วก็มาขุดอีกรอบเพื่อแบบชิวๆเลยวันที่ ยี่สิบสี่ ครับพอผมได้แร่ meteor มาครบแล้วเนี่ยผมก็มา craft ชุดปืนเลเซอร์ปิ้วๆนะครับละทิ้งสาย summon นะครับไปเป็นมือปืนพลังเวทแทนเสร็จแล้ววันที่ ยี่สิบห้า ครับผมอัปเกรด pickaxe เป็นอันใหม่ครับแล้วก็เลยลงไปขุดแร่ hellstone ที่ใต้โลกได้ครับแล้วก็สร้างความเจริญเป็นถนนทางหลวงใต้โลกไปด้วย พอสร้างได้ยาวประมาณนึงครับผมก็เลยเรียกบอสกำแพงมาสั่งสอนให้มันรู้สำนึกครับพอเจอตัวแรกเนี่ยก็ตบมันตายได้ทันทีครับไม่จำเป็นต้องเล่นซ้ำนะครับแล้วก็ไอ้บอสตัวนี้เนี่ยมัน drop ค้อนทองมาครับซึ่งจะให้เราเนี่ยเอาไอ้ค้อนเนี่ยไปตีแท่นสีม่วงๆนี่ครับจากนั้นโลกเราเนี่ยก็จะมีแร่ใหม่เกิดขึ้นมาอีกสามแบบครับผม วันที่ ยี่สิบหก ครับแน่นอนว่าพอมีแร่ใหม่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมาขุดแร่ใหม่เนาะเริ่มด้วยโคโบสีฟ้าสดใสนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีที่ขุดโคโบเนี่ยมันจะขุดแร่ขั้นสูงกว่านี้ไม่ได้ครับแต่แล้วก็ตอนที่ผมกำลังขุดแร่โคโบนะครับผมเจอกับพ่อมดขายลูกแก้ววิเศษด้วยครับซึ่งมันเป็นโต๊ะสำหรับเอาไว้ craft item ซองธนูไม่จำกัดและก็ซองกระสุนไม่จำกัดครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ยอยากจะเล่นสายยิงไกลขึ้นมาเลยครับผมก็เลยไปซื้อปืนมาครับปืนกลยิงรัวฉลามจิ๋วครับแน่นอน damage ไม่ใช่อย่างที่เห็นนั่นแหละมันปืนอ่อนนะคุณมันปืนต้นเกมอะตอนนี้โลกมันเป็นขั้นกลางแล้วเว้ยเออ damage ก็แค่นี้แหละและในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมผมก็ได้สว่านโคโบมาแล้วครับผมก็เลยเอามันไปขุดแร่โอริฮาคุมได้ครับผมสีชมพูสดใสซึ่งพอผมขุดแร่จนครบแล้วเนี่ยผมก็รีบใช้สว่านสีชมพูเนี่ยไปไล่ขุดแร่สีแดง adamantine ต่อยาวๆเลยครับแล้วผมก็ต้องบอกเลยว่าไอ้แร่ adamantine เนี่ยผมขุดมายาวมากกว่าจะได้ครบเพราะว่าแร่มันเกิดโคตรน้อยเลยครับกว่าที่แร่ adamantine จะครบเนี่ยครบในที่นี้คือครบแค่ craft สว่านด้วยนะไม่ได้ craft ชุด craft อาวุธนะก็ซัดไปวันที่สามสิบสามเลยครับส่วนวันที่สามสิบสี่ครับผมก็ยังขุดแร่ adamantine อยู่ครับเพื่อเอามาทำชุดใหม่นั่นเองแต่อยู่ๆครับผมก็ไปเจอ เอ็น พี ซี ซอมบี้ขายของที่ใต้ดินครับผมก็เลยไปอุดหนุนของดีของลุงเข้ามาครับ ไอเทมเนี่ยมันจะทำให้ผมเห็นแร่เป็นประกายเรืองแสงตอนที่ผมถืออยู่ในมือครับแล้วก็ไอเทมชุดเซ็ตโยโย่สุดโหดครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าผมก็ลองโยโย่ครับโอ้โหแม่งโหดจัดเลยพอลองปุ๊บเนี่ยผมรีบไปไล่หาของทำไอเทมเซ็ตโยโย่เลยครับเออผมฟาร์มของตั้งแต่วันที่สามสิบสี่ถึงสามสิบหกเพื่อทำเซ็ตโยโย่ใหม่เว้ยอย่างแรงบอกเลยวันที่สามสิบเจ็ดครับพอมีเซ็ตโยโย่เทพแล้วเนี่ยผมก็ห้าวเลยครับก็เลยไปท้าสู้กับบอสลูกตาอัปเกรดครับผม The Twin ชื่อลูกตาโปรแม็กซ์ รอบนี้เนี่ยมันมาสองตัวนะครับผลก็คือเกือบชนะได้แล้วครับขาดแค่นิดเดียวจริงๆนิดเดียวดูดินิดเดียวจริงๆเออแต่ว่าเข้าใจได้ครับเพราะว่าผมยังใช้ชุดเกราะโอริอยู่ครับก็เลยอาจจะต้องฟาร์มเป็นชุด adamantine ก่อนถึงจะผ่านได้นะแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่าไอ้แร่นี้แม่งออกมาโคตรน้อยเลยครับวันที่สามสิบแปดถึงสามสิบเก้าเนี่ยผมฟาร์มแร่ adamantine ทั้งวันเลยครับไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยแล้ววันที่สี่สิบถึงสี่สิบสี่ครับผมก็มาเจอกับถ้ำคริสตัลใต้พิภพครับผมก็เลยสร้าง arena สู้กับบอส slime Pro Max ครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมันโหดกว่า Slime King ตอนแรกนะเว้ยเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันคือ Slime Queen ครับบอกได้เลยครับว่ารักชีวิตเนี่ยอย่าคิดสู้เมียครับเพราะว่าผมแพ้ไอ้สลามเพศเมียตัวนี้หลายรอบมากครับมันโหดกว่าตัวผู้จริงๆนะเออผมก็เลยพักเบรกไปขุดแร่เลยครับเพราะว่าสู้ไม่ไหวจริงๆใช้เวลามาสี่วันแล้วก็พยายามหาดอกไม้สีชมพูตามป่า jungle นะครับ ก็จะไม่เจอหายไปสี่วันไม่เจอเลยเว้ย อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอ่ะช่วงนี้ผมทำสวนสมุนไพรเล็กๆเอาไว้ข้างบ้านด้วยนะครับเพราะว่าเอาไว้ทำยา buff วันที่ สี่สิบห้า ครับผมกลับมาแก้แค้น Slime Queen ครับผมพร้อมด้วยสารพัดยา buff ที่ผมไปปลูกสมุนไพรเอาไว้ ผลก็คือ easy จะจัดเลยครับผมก็เลยได้ summon ดาบบินมาครอบครอง จริงมันเป็นมีดนะ วันที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ครับผมฟาร์ม Slime Queen ยาวๆครับแต่ว่าอยู่ๆคืนหนึ่งครับบอสโครงกระดูกจักรกลก็มาเยี่ยมครับผมเกือบฆ่าได้แล้วครับตั้งแต่ตอนเจอกันครั้งแรกเลยครับแต่ว่ามันเช้าก่อนไงบอสก็เลยเปิดโปรแล้วก็พุ่งชนแบบเข้าหัว headshot เลยแล้วก็บินหนีไปเสียดายมากวันที่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ครับผมพยายามสู้กับบอสลูกตา Pro Max อีกเป็นสิบรอบเลยครับผลก็คือแพ้ยับทุกรอบกินยาไปไม่ช่วยอะไรแม่งแพ้เหมือนเดิมจากนั้นวันที่ห้าสิบเอ็ดครับหลังจากที่ผมแพ้บอสลูกตามาหลายรอบมาผมท้อเว้ยผมก็เลยไปฟาร์ม Slime Queen เพื่อระบายอารมณ์เล่นๆครับแต่ว่ามัน drop hook teleport มาครับซึ่งทำให้เราสามารถ teleport ไปตรงจุดที่ hook ได้ซึ่งทำให้ผมเนี่ยสามารถจุกหลบบอสลูกตา Pro Max ได้แบบตึงๆครับโอ้หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลผลก็คือบอสลูกตาเนี่ยกลายเป็นบอสลูกชิ้นเลยครับตบดิ้นเลย easy จัดและคืนที่ห้าสิบสองครับหลังจากที่ผมตบบอสลูกตาได้เนี่ยผมก็เลยลองสู้กับบอสหนอน Pro Max ดูครับหนอนจักรกล Destroyer ตรงเนี่ยมาดีแล้วกำลังแบบชิวๆเลยสู้ได้แน่ๆเลยแม่งตายแน่เรียบร้อย เท่านั้นแหละครับพอผมกระโดดหลบบอสลงมาข้างล่างบนพื้นเท่านั้นแหละเจอฝูงมนุษย์หมาป่าแม่งยืน stealth อยู่ข้างล่างครับแล้วมันก็ตบผมตายเออเรียบร้อยกลับไปเริ่มใหม่ โคตรเซ็งเลยแล้ววันที่ห้าสิบสามครับตื่นเช้ามาครับมีอีเวนต์โจรสลัดบุกบ้านครับก็มีอะไรมากชิวๆ easy วันที่ห้าสิบสี่ครับผมผมก็เลยฟาร์มมอนแมงมุมครับเพื่อมาหาวัตถุดิบทำชุดสาย summon อันใหม่ครับเร่ง damage summon มีดบินของผมนั่นเองแต่แล้ววันที่ห้าสิบห้าถึงวันที่ห้าสิบเจ็ดครับผมไปอ่านข้อมูลในวิกิมาเว้ยไอชุดแมงมุมเนี่ยมันดีแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่า ฟาร์มบอสลูกตาเพื่อหา Hollow Bar มา craft ชุดเซ็ต summon สาย Hollow เนี่ย มันจะตีแรงกว่าชุดแมงมุมเว้ยผมก็เลยมานั่งฟาร์มบอสลูกตาเพื่อหา Hollow Bar ครับเสร็จแล้วก็พยายามหาดอกไม้สีชมพูตอนกลางวันด้วยเพราะว่าตอนกลางคืนมันเรียกบอสได้แต่กลางวันเรียกไม่ได้นะแต่ผมก็ยังไม่เจอดอกไม้สีชมพูอยู่ดีครับ แล้ววันที่ห้าสิบแปดครับผมก็เลยเรียกบอสหนอน Pro Max มาอีกรอบครับและรอบนี้ครั้งเดียวก็ผ่านเลยครับด้วยชุดเซ็ตสุดโหดของผมแล้วก็ summon เทพตัวใหม่แล้วคืนที่ห้าสิบเก้าครับผมก็เรียกบอสโครงกระดูกมาจัดการสั่งสอนครับเพราะว่ารอบก่อนมันเปิดโปรนิสัยไม่ดีครับรอบนี้ก็ easy ตาม step เพราะว่าตัวเราโหดมากๆส่วนวันที่หกสิบเอ็ดครับผมเจออีเวนต์ Solar Eclipse ครั้งแรกครับผมวันที่หกสิบเอ็ดถึงวันที่หกสิบสามครับผมพยายามขุดแร่หาดอกไม้สีชมพูในป่า jungle เพื่อเรียกบอสแพนเทราแต่หายังไงก็หาไม่เจอครับไม่เชื่อคุณลองดู map ที่ผมเปิดให้ดูนี่สิเปิดไปเยอะขนาดนี้แล้วนะเว้ยผมยังไม่เจอดอกไม้สีชมพูอีกอะและในที่สุดครับวันที่หกสิบสี่ผมก็เจอดอกไม้สีชมพูที่ใช้เรียกบอสเพนเทราได้สำเร็จครับผมก็เลยรีบเรียกมันออกมาสั่งสอนเลยครับผมโอ้โห โคตรนานเลยกว่าจะเจอดอกไม้ ไอ้บอสเนี่ยสู้ไม่ยากเลยหาดอกไม้โคตรนาน แต่ว่ารอบนี้นะครับผมใช้ดาบ ทู Excalibur ด้วยครับ บอกได้เลยว่าดาบนี้โหดมากใช้คู่กับ summon แล้วยิ่งโหดคูณสอง วันที่ หกสิบห้า ครับผมบอสแพนเทราเนี่ยมัน drop กุญแจเข้าวิหาร temple มาเว้ยถ้าเราฆ่ามันได้นะ เป็นบอสตัวถัดไปที่จะทำให้เราไปเจอตัวถัดไปอีกรอบนั่นเองครับ แน่นอนครับว่า temple เนี่ยมันอยู่ในโซนป่า jungle ครับ แต่คุณจำได้หรือเปล่าครับว่าผมขุดป่า jungle ไปขนาดไหนแล้ว ทั้งๆที่ขุดไปเยอะขนาดนี้แล้วนะเว้ย นอกจากไม่เจอดอกไม้สีชมพูตอนแรกแล้วอะแม่งยังไม่เจอ jungle อีกเว้ย ผมเลยใช้เวลาอีกหนึ่งวันครับขุดดินส่วนที่มันดำๆเพื่อหา temple ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะนับรวมเวลาทั้งหมดที่ขุดไปก่อนหน้านี้ เรียกได้ว่าใช้เวลาเป็นเดือนเลยอะกว่าจะขุดเจอ jungle แล้ววันที่ หกสิบหก ครับผมพักมาสร้าง biome เห็ดเรืองแสงให้กับ เอ็น พี ซี Truffle ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมาอยู่เนี่ยมันจะมาขายโต๊ะ craft อันใหม่ให้เราครับ มันเป็นโต๊ะ craft ขั้นสูงที่จำเป็นต้องใช้เพื่อทำไอเทม Spectre Bar ครับ วันที่ หกสิบเจ็ด ครับ ผมมาทำลิฟต์ส่งตรงลงไปยัง Temple พร้อมกับทำการถางกับดักทั้งหมดในดัน Temple ทิ้งครับ เพื่อที่รอบหน้าเวลามาฟาร์มเนี่ยมันจะได้มาง่ายๆนะ จากนั้นก็เข้าห้องบอส golem ไปตบบอสแบบสบายๆเป็นอันปิด job ครับผม ซึ่งในคืนนี้นะครับ เอ็น พี ซี Truffle เนี่ยก็ย้ายเข้ามาอยู่ใน biome เห็ดเรืองแสงที่เราสร้างให้เรียบร้อย ผมก็เลยไปซื้อโต๊ะ craft อันใหม่นะครับ เพื่อมา craft ที่ขุดอันใหม่พร้อมกับสเก็ตบอร์ดบินได้ วันที่ หกสิบแปด ครับบังเอิญมาเจอกับบอสลัทธิประหลาดครับ ลองสู้ดูครับผลก็คือเละยับบอกเลยสู้ไม่ได้ วันที่ หกสิบเก้า ครับ เกิดอีเวนต์ Solar Eclipse อีกแล้วครับผม แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมได้คาถา summon ตัวใหม่มาครับ Deadly Sphere summon สุดโหดครับผมบอกเลยครับ แม่งโหดกว่ามีดบินมากๆ ถึงจะโจมตีช้ากว่าแต่แรงกว่าเยอะเลย วันที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ผมกลับไปฟาร์ม Ectoplasm ใน dungeon นะครับ เพื่อเอามา craft ไอเทม Spectre Bar ครับ ซึ่งระหว่างนี้เนี่ยก็พยายามลองสู้กับบอสลัทธิประหลาดไปด้วยครับ แต่ก็ยังแพ้อยู่ดีครับสู้ไม่ไหว วันที่ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ ครับ ผมกลับมาฟาร์มบอส golem อีกประมาณ ยี่สิบ ตัวครับ เพื่อฟาร์ม Sunstone ครับ เพื่อจะไป craft Celestial Stone อีกทีหนึ่ง ก็บอกได้เลยครับว่าไอเทมอันนี้ของดีใช้ยาว วันที่ เจ็ดสิบห้า ครับ ผมลงไปฟาร์มแร่นะครับ เพื่อมา craft ดาบ Terra Blade สุดโหดนั่นเอง และวันที่ เจ็ดสิบหก ครับ ผมก็ craft ดาบ Terra Blade ได้สำเร็จครับ และก็กลับมาแก้แค้นบอสลัทธิประหลาดได้สำเร็จครับ และหลังจากฆ่ามันได้ครับ ทันใดนั้นมันก็เกิดท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด แล้วผมก็เลยไปอ่านวิกิมาครับ ก็เลยรู้ว่า อ๋อ มันคือวิธีเรียกบอสตัวสุดท้ายในเกมนั่นเองครับ วันที่ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปด ครับผม ผมใช้เวลาในการสร้างลานสู้กับบอสตัวสุดท้ายครับ บอส Moon Lord ครับ แล้วก็ไปทำ quest ตีเอเลี่ยนทั้ง สี่ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนเพื่อปลดผนึกบอสใหญ่ครับ แล้ววันที่ เจ็ดสิบเก้า ครับผม ผมได้เจอกับบอส Moon Lord เป็นครั้งแรกครับ ผลก็คือ คือ คือ เสียดายมากๆครับขาดไปนิดเดียวนิดเดียวจริงๆแม่งเอ้ยวันที่ แปดสิบถึงแปดสิบสอง ครับผมก็พยายามทำพิธีเรียกบอสและท้าสู้อยู่อีกหลายรอบครับแล้วก็แพ้ยับทุกรอบสู้ไม่ได้ครับยังไงมันก็สู้ไม่ได้จริงๆครับจากนั้นวันที่ แปดสิบสาม ครับเกิดอีเวนต์มนุษย์ต่างดาวบุกโลกครับ และผมก็ได้ไอเทมสัตว์ขี่ที่โหดที่สุดในเกมมาครอบครองครับเพราะว่ามันคือสัตว์ขี่ที่บินได้ไม่มีเวลาจำกัดครับผมและมันเป็นสัตว์ขี่เว้ยเพราะฉะนั้นมันจะคืนช่องเครื่องประดับมาให้หนึ่งช่องทำให้ตัวละครของเราโหดขึ้นฟรีๆแล้ววันที่ แปดสิบสี่ถึงแปดสิบเจ็ด เว้ยเพื่อความชัวร์เลยนะผมไปฟาร์มไอเทมมาเพิ่มเลยครับฟาร์มเพิ่มเลยเตรียมยา buff ต่างๆให้ครบนะครับแล้วก็ฟาร์มที่เรียกบอสมาปั๊มบอสอ่อนๆเพื่อที่จะให้มันตายแล้ว drop หัวใจมาฉุกเฉินครับเพราะว่าการกินยาอย่างเดียวมันไม่พอเว้ยแล้ววันที่ แปดสิบแปด ครับผมได้เข้าท้าสู้กับมูนลอร์ดอีกครั้งหนึ่งเว้ยและใช้ทุกอย่างที่มีแบบทุกอย่างที่มีจริงๆทั้งยา buff ทั้งหัวใจฉุกเฉินที่ปั๊มเอาไว้ช่องประดับที่ได้คืนมาเอาไปใส่ของเพิ่มหลบเพิ่ม dodge และในที่สุดผมก็เอาชนะได้อย่างขาวสะอาดเว้ย ขึ้น end credit ยาวๆเลยครับพร้อมกับ story ของ เอ็น พี ซี ในเกมต่างๆที่เราได้เจอวันที่ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบ ครับผมเรียกมูนลอร์ดมารัวๆเลยครับเพื่อฟาร์มของแต่ยังสู้ไม่ได้ครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยผมไม่ได้กด buff และก็ไม่ได้ใช้บอสหัวใจฉุกเฉินด้วยเว้ยและในวันที่ เก้าสิบเอ็ด ครับหลังจากผมพยายามอยู่หลายรอบโดยไม่ใช้ยา buff และของโกงอย่างหัวใจฉุกเฉินเนี่ยอยู่ๆครับมูนลอร์ดก็ drop ไอเทมเทพมาให้ผมชิ้นหนึ่งครับนั่นก็คือโยโย่ที่โหดที่สุดในเกมครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตรงนี้คุณสังเกตกันให้ดีๆนะเว้ยดาบเทพเทอราเบดของผมเนี่ย ดี พี เอส ของมันน่ะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ต่อวินาทีเท่านั้นนะครับและพอผมเปลี่ยนมาใช้เซตโยโย่เทพของผมเว้ย damage ดี พี เอส ของผมมาพุ่งไปถึงวินาทีละ ห้าพันสามร้อย เลยโอ้โหยังโหดแล้ววันที่ เก้าสิบสอง ถึงวันที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับหลังจากผมได้โยโย่เทพมาเนี่ยชีวิตของผมมันก็เปลี่ยนไปเว้ยบอสที่โหดที่สุดอย่างมูนลอร์ดเนี่ยมันก็เป็นแค่โปลิงร่างปลอมที่ผมตีเล่นๆฆ่าเวลาแค่นั้นเองครับผมเลยเหลือเป้าหมายสุดท้ายครับคือการ craft ดาบในตำนานดาบเซนิตนะครับแน่นอนครับว่าผม craft ดาบทุกอันวัตถุดิบทุกชิ้นผมไป drop มาเรียบร้อยจนครบหมดเลยยกเว้นเพียงอันเดียวเท่านั้นครับ Enchant Blade ครับผมซึ่งมันจะเป็นดาบปักอยู่ในหินที่อยู่ใน map และมี biome ส่วนตัวของมันเว้ยซึ่งผมเนี่ยบินเปิด map จนครบทุกที่แล้วนะเว้ยตรงที่มันเขียนว่าแบบตรงเนี้ยในวิกิมันจะเกิดอยู่นี้ตรงนี้ตรงนี้ผมบินไปทั่วทุกที่แล้วเว้ย ก็ไม่เจอครับซึ่งในวิกิก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณบินหาแล้วคุณไม่เจอนะก็คือ world เนี่ยมันไม่มีดาบเล่มนี้เว้ยคุณต้องไปสร้าง world อื่นเพื่อหาแทนผมก็เลยไปสร้าง world ใหม่ที่มันมีดาบอันนี้อยู่ครับแล้วก็ไปขุดดินหามาจากนั้นผมก็เอาดาบเนี้ยกลับมาเพื่อ craft เป็นอาวุธที่เทพที่สุดในเกมได้สำเร็จและวันที่หนึ่งร้อยสองวันสุดท้ายใน Terraria ครับผมตีบอส Empress of Light ส่งท้ายครับ ด้วยพลังของดาบเทพในตำนานครับบอสตัวนี้เนี่ยก็เปลี่ยนร่างครับจากผีเสื้อแห่งแสงสุดโหดเนี่ยกลายเป็นปูป้าข้างพลไปอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในการเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในเกม Terraria ของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บายครับ